อยู่ถ้าคลิปสั้นๆกันนะ
สวัสดีครับผมอำพลออนทัวร์ครับ วันนี้ก็ได้มา ดู จุด ตรวจของ รถไฟ อำเภอสุไหงโกลกนะครับ อันนี้เป็นจุด กั้นจราจร ของ เจ้าที่รถไฟนะ ก็ เช้าวันนี้ก็ออกมา ตรวจดูความเรียบร้อยของภายในเขต ตัวอำเภอสุไหงโกลกนะครับ ได้มาสอบถามข้อมูล ของรถไฟ ที่วิ่งภายในอำเภอสุไหงโกลกครับ ก็ได้ รับแจ้งว่ามีประมาณ8ขบวนนะแต่ละวัน วันนี้มากับของผู้กำกับครับผม ครับครับผมครับครับ ครับก็
มันอยู่ตรงไหนแล้ว
เดี๋ยวจะออกตรวจต่อนะครับ ตอนเช้าวันนี้ฝนตก ตลอดทั้งคืนครับแต่ก็ตกไม่แรงเท่าไหร่ นี่ครับบรรยากาศของอำเภอสุไหงโกลกตอนเช้านะครับ เวลาขณะนี้ก็ 2:20 น.ครับ ก็ออกมาดูความเรียบร้อยครับ ก็จะถ่ายคลิปให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ ครับ ครับต่อจาก ตรวจ ดู จุดตรวจรถไฟแล้ว ผมกับผู้บังคับบัญชาก็เดินทางไป ตรวจดูการซ้อมแผนครับร่วมกันซ้อมแผน ป้องกันภัยน้ำท่วมครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน ก็จะถ่ายบรรยากาศ คลิป ที่ไปดูการซ้อมแผนและก็การซักซ้อมแผนของ กู้ภัยแล้วก็ หน่วยงานอื่นๆนะครับ ครับเชิญชมครับ
อาจจะใช้เป็นอีกแบบนะครับจะใช้เป็น พวก ชูชีพ อีกแบบ ตรงนี้จะเป็น ใช่ครับ อันนี้จะเป็นทุ่นครับ เวลาใช้เป็นหลักในการดำ ใช่ เราใช้กำหนดจุดว่า ดำ ตรงไหน
ใช้กำหนดจุด รู้เลย
ใช่ครับ ใช่ จบคิวอะ ประมาณนั้นใช่ครับก็จะเรียนทั้งสองฝ่ายเป็นเรียนกับดำเรสคิวแล้วก็ดำทางทะเล
ก็จะเป็นการซ้อมแผน ป้องกันภัยน้ำท่วมนะครับ ในการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ โดยจะ ทดสอบในแม่น้ำโกลกนะครับ นี่คือแม่น้ำโกลกที่กั้นระหว่าง อำเภอสุไหงโกลกกับประเทศมาเลเซียนะครับ นี่ครับคือประเทศมาเลเซียครับฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่ครับ ก็ทดสอบพายเรือ นะครับ ก็ไม่กว้างเท่าไหร่ครับ ลำ แม่น้ำ โกลกตรงนี้ก็มีเชือกผูกข้ามไปประเทศมาเลเซียนะครับ เวลาข้ามไปก็ดึงเชือกข้าม จากอำเภอสุไหงโกลกไป เขตประเทศมาเลเซียครับ ก็มาถ่ายให้ดู แม่น้ำโกลกครับ ก็ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ